7. วัจฉโคตสูตร ว่าด้วยปริพาชกชื่อว่าวัจฉโคต ครั้งนั้นวัจฉโคตปริพาชกเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจพอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมข้าพเจ้าได้ฟังมาว่าพระสมณโคดมตรัสอย่างนี้ว่า พึงให้ทานแก่เราเท่านั้นไม่พึงให้ทานแก่ชนเหล่าอื่น พึงให้ทานแก่สาวกของเราเท่านั้นไม่พึงให้ทานแก่สาวกของชนเหล่าอื่น ทานที่ให้แก่เราเท่านั้นจึงมีผลมาก ทานที่ให้แก่ชนเหล่าอื่นไม่มีผลมาก ทานที่ให้แก่สาวกของเราเท่านั้นจึงมีผลมาก ทานที่ให้แก่สาวกของชนเหล่าอื่นไม่มีผลมาก ข้าแต่ท่านพระโคดม ชนเหล่าใดกล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมตรัสอย่างนี้ว่า พึงให้ทานแก่เราเท่านั้นไม่พึงให้ทานแก่ชนเหล่าอื่น พึงให้ทานแก่สาวกของเราเท่านั้นไม่พึงให้ทานแก่สาวกของชนเหล่าอื่น ทานที่ให้แก่เราเท่านั้นจึงมีผลมาก ทานที่ให้แก่ชนเหล่าอื่นไม่มีผลมาก ทานที่ให้แก่สาวกของเราเท่านั้นจึงมีผลมาก ทานที่ให้แก่สาวกของชนเหล่าอื่นไม่มีผลมาก ชนเหล่านั้นชื่อว่าพูดตามที่ท่านพระโคดมตรัส ไม่กล่าวตู่ท่านพระโคดมด้วยคำที่ไม่จริง และชื่อว่ากล่าวธรรมตามสมควรแก่ธรรม ก็การคล้อยตามคำพูดที่ชอบธรรมบางอย่างย่อมไม่ถึงฐานะที่น่าติเตียนบ้างหรือ เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายไม่ประสงค์จะกล่าวตู่ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า วัจฉะ ชนเหล่าใดกล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมตรัสอย่างนี้ว่า พึงให้ทานแก่เราเท่านั้น ละถึง ทานที่ให้แก่สาวกของชนเหล่าอื่นไม่มีผลมาก ชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่พูดตามที่เราพูด และชนเหล่านั้นชื่อว่ากล่าวตู่เราด้วยคำที่ไม่ดีไม่เป็นจริง วัจฉะ ผู้ใดห้ามบุคคลอื่นที่ให้ทานอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าทำอันตรายแก่วัตถุสามอย่างเป็นโจรดักปล้นวัตถุสามอย่าง วัตถุสามอย่างอะไรบ้างคือ 1. ทำอันตรายแก่บุญของทายกผู้ให้ 2. ทำอันตรายแก่ลาภของปฏิคาหกผู้รับ 3. ในเบื้องต้นตัวเขาเองย่อมถูกกำจัดและถูกทำลาย วัชชะ ผู้ใดห้ามบุคคลอื่นที่ให้ทานอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าทำอันตรายแก่วัตถุสามอย่าง เป็นโจรดักปล้นวัตถุสามอย่าง แต่เราเองกล่าวอย่างนี้ว่า ผู้ใดเทน้ำล้างภาชนะ หรือน้ำล้างขันลงที่หมู่สัตว์ ซึ่งอาศัยอยู่ที่บ่อน้ำครำ หรือที่บ่อโสโครกด้วยตั้งใจว่า หมู่สัตว์ที่อาศัยอยู่ในที่นั้น จงเลี้ยงชีพด้วยน้ำล้างภาชนะเป็นต้นนั้น เรากล่าวกรรมที่มีการเทน้ำล้างภาชนะเป็นต้นเหตุว่า เป็นที่มาแห่งบุญ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงในหมู่มนุษย์ อีกประการหนึ่ง เรากล่าวถึงทานที่ให้แก่ผู้มีศีลว่ามีผลมาก ทานที่ให้แก่ผู้ทุศีลย่อมไม่เป็นอย่างนั้น เพราะท่านผู้มีศีลนั้นเป็นผู้ละองค์ห้าประกอบด้วยองค์ห้า ท่านผู้มีศีลนั้นละองค์ห้าอะไรบ้าง คือ 1. กามฉันทะ ความพอใจในกาม 2. พยาบาท ความคิดร้าย 3. ถีนมิทะ ความหดหู่และเสื่องซึม 4. อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านและร้อนใจ 5. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ท่านผู้มีศีลและองค์ห้านี้ ท่านผู้มีศีลประกอบด้วยองค์ห้าอะไรบ้าง คือ 1. ศีลขันธ์ กองศีลที่เป็นอเสขะ 2. สมาธิขันธ์ กองสมาธิที่เป็นอเสขะ 3. ปัญญาขันธ์ กองปัญญาที่เป็นอเสขะ 4. วิมุตติขันธ์ กองวิมุตติที่เป็นอเสขะ 5. วิมุตติญาณทัศนขันธ์ กองวิมุตติญาณทัศนะที่เป็นอเสขะ ท่านผู้มีศีลประกอบด้วยองค์ห้านี้ เรากล่าวว่า ทานที่ให้ในท่านผู้มีศีลที่ละองค์ห้าประกอบด้วยองค์ห้าย่อมมีผลมากด้วยประการฉนี้ โคผู้ที่ฝึกแล้วเป็นโคใช้งานที่สมบูรณ์ด้วยกำลัง มีเชาวดีและเป็นสัตว์ที่ซื่อตรง จะเกิดในสีสันใดๆ คือสีดำ สีขาว สีแดง สีเขียว สีด่าง สีตามธรรมชาติของตน สีเหมือนโคธรรมดา หรือสีเหมือนนกพิราบก็ตาม ชนทั้งหลายเทียมมันเข้าในแอก ไม่คำนึงถึงสีสันของมันฉันใด ผู้ที่ฝึกตนดีแล้วมีความประพฤติดีงาม ตั้งอยู่ในธรรม สมบูรณ์ด้วยศีล พูดแต่คำสัตย์ มีใจประกอบด้วยหิริ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน จะเกิดในหมู่มนุษย์ชาติใดๆ คือกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ ศูทร คนจัณฑาล และคนเทขยะก็ตาม ก็ละความเกิดและความตายได้ มีพรหมจรรย์บริบูรณ์ปลงภาระได้แล้วไม่ประกอบด้วยกิเลสทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีอาสวะ รู้จบธรรมทุกอย่างดับสนิทเพราะไม่ถือมั่น ในเขตที่ปราศจากธุลีเช่นนั้นแลทักษิณาย่อมมีผลมาก คนพาลไม่รู้แจ้งไม่มีปัญญาไม่ได้สดับรับฟัง ย่อมให้ทานภายนอกไม่เข้าไปหาสัตบุรุษ ส่วนเหล่าชนผู้มีศรัทธาอย่างลงตั้งมั่นในพระสุคต ย่อมเข้าไปหาสัตบุรุษผู้มีปัญญาที่เขายกย่องกันว่าเป็นนักปราชญ์ ท่านเหล่านั้นผู้เป็นบัณฑิตย่อมไปสู่เทวโลก หรือไม่ก็เกิดในตระกูลดีในโลกนี้ และบรรลุนิพพานได้โดยลำดับ วัจโคตสูตรที่ 7 จบ